สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคลิปพม่าปากแจ๋วให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วมาฟังคลิปนี้กันครับ เดี๋ยวผมตอบให้
อยากจะฝากถึงเต้อาชีวะที่มันไล่พวกพม่าคนต่างด้าวเนาะ กูว่ามึงอยากขับไล่คนที่ไม่ดีออกไปอ่ะกูก็เข้าใจอยู่ แต่มึงมาเรียกร้องว่าคนพม่าเรียกร้องอันโน้นอันนี้ไม่มันพวกมึงไม่มีสิทธิ์อันโน้นอันนี้ ทำไมไม่มีสิทธิ์วะ
นะกูตอบให้นะ มึงไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว เพราะอะไรรู้ป่ะ มึงไปดูหนังสือการเดินทางมึงเข้ามาทำงาน นะในวีซ่าพาสปอร์ตมึงอะ มึงเข้ามาใช้แรงงาน การที่พวกมึงออกมาชุมนุมประท้วง ยกตัวอย่าง ชุมนุมทางการเมืองเนี่ย มันคือภัยความมั่นคงต่อชาติกู ถ้าไม่รู้หอกอะไร ก็หุบปากแล้วเงียบเอาไว้ นะ สิทธิ์ของพวกมึงอ่ะ มึงจะชุมนุมได้ก็ต่อเมื่อมึงถูกนายจ้างกดขี่หรือไม่จ่ายค่าแรง จำใส่กระโหลกไว้นะ แล้วมึงอีกคลิปหนึ่งที่มึงบอกว่ามึงไม่ยุ่งการเมือง ล่าสุดมึงโพสต์คลิปนี้นะเดี๋ยวกูตอบให้
กูว่านะ ผู้นำประเทศไทยที่แก้ปัญหา พวกจีนเทาอยู่ตอนนี้อ่ะแก้ไม่ถูกจุดเลย ตอนนี้มาปิดไฟ ปิดไฟ ปิดน้ำมัน ปิดเน็ต ชายแดนไทยพม่า คิดว่าปิดแล้ว จีนเทามันจะโผล่มาให้พวกเธอเห็นว่า เย่เย่พวกเธอ จะคิดว่ามันจะโผล่มาอย่างนี้เหรอ
มึงบอกไม่ยุ่งการเมือง แต่มึงเสือก ผู้นำประเทศไทยเขาจะทำยังไงมันก็เรื่องของเขา ไม่เกี่ยวกับมึง มึงไม่ใช่คนไทยไม่ต้องเสือกเสนอความคิดเห็น นะแล้วกูจะบอกให้สิ่งที่รัฐบาลทำน่ะถึงแม้ว่ากูจะไม่ชอบรัฐบาล แต่สิ่งที่เขาทำมันทำถูกต้องอยู่แล้ว หนึ่งการตัดไฟเนี่ย นะ ทำถูก สอง ไม่ส่งน้ำมันไปอ่ะทำถูกสามมึงฟังกูให้ดีนะ เดี๋ยวจะตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยอีก15 วันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตัดสัญญาณ นะ มึงเนี่ยมันเผือกทุกเรื่อง และที่สำคัญเนี่ยมึงด่าคนไทยด้วยทั้งประเทศมึงใช้คำว่าแรงคนไทยชั้นต่ำเนี่ยคืออะไรของมึง มึงอย่าปากแจ๋วให้มากนักนะกูรู้นะมึง อยู่กลุ่มไหนอ่ะ ชนชาติไหนอ่ะ กลุ่มชาติพันธุ์อะไรอ่ะ มึงคนคนเดียวนี่แหละ จะทำให้คนอื่นเขาเสีย นะกูไม่อยากเอ่ยนะ ช่องมึงน่ะกูรู้แล้วว่าอยู่ช่องไหนมึงแน่จริงน่ะมึงเปิดสเต็กกลับดิ นะมึงจะปิดกูจะตอบตามคลิปมึงเลยมึงทำมาหลายคลิปมากที่ดูถูกคนไทยมึงว่าคนไทยขี้เกียจ กูจะบอกให้นะทำไมคนไทยถึงค่าแรงแพง หนึ่งพวกกูสมัครงานเนี่ยกูใช้คุณวุฒิสมัคร แล้วพวกมึงใช้คุณวุฒิไหมแล้วพวกมึงออกมาเรียกร้องค่าแรงจะเอาเท่านั้นเท่านี้จะเอา600 700กูถามหน่อยดิใครจะมีปัญญาจ่ายว่า600 700อ่ะ ฮะ มึงเกินไปนะ มึงทำงานส่งเงินกลับบ้านกูไม่ว่าแล้วมึงบอกว่าตอนเนี้ยต่างด้าวเข้ามาทำงานในไทยเยอะแยะไปหมดเพราะคนไทยขี้เกียจกูจะบอกให้ไอ้ที่มาถูกต้องตามกฎหมายนะมันส่วนน้อย แต่สิ่งที่เข้ามาเยอะเนี่ยคือพวกที่ผิดกฎหมายลักลอบเข้าเมืองมึงรู้ไหมว่าตัวเลขณเวลาเนี้ย มันกี่ล้านคน มึงแยกให้ออกนะระหว่างคนผิด กับคนถูก นะผิดคือผิดกฎหมายถูกคือถูกกฎหมายเข้ามาแบบถูกต้องตามกฎหมายมึงยังแยกให้ออก ตรรกะมึงนะมันป่วย อยู่ดีไม่ว่าดีเสือกปากแจ๋วเสือกมายุ่งการเมืองไทยเสือกมาว่าคนไทยเสือกมาว่าพวกกูขี้เกียจ ทั้งๆที่พวกมึงเองเวลาสมัครงานเนี่ย ไม่เคยใช้คุณวุฒิ แต่เสือกอยากได้ค่าแรงแพงๆมึงรู้ไหมคนไทยทำไมถึงค่าแรงแพง อีกประเด็นหนึ่งคือคนไทยเขามีฝีมือไงเขาพัฒนาฝีมือขึ้นไป จากกรรมกรขึ้นไปเป็นช่างไง มึงบอกว่าคนไทยไม่ทำงานหรอกก่อสร้างอ่ะ กูนี่ไง กูไต่เต้าตั้งแต่ค่าแรงวันละ120สตาร์ทเริ่มต้นเลยอ่ะเข้าสู่วงการ ไต่ขึ้นมา150 107 108 200 200กว่า300จนกูขึ้น มาตายตัวอยู่ที่700 ถึง 800กูขึ้นมาเป็นหัวหน้าช่างเนี่ย มึงคิดว่ากูใช้เวลาเท่าไหร่กี่ปี ฮะ แต่มึงอยากได้ค่าแรงเท่ากับคนไทย แต่มึงไม่มีฝีมือหอกอะไรเลยไม่เคยพัฒนาฝีมือ เข้ามาถึงก็จะเอาค่าแรงเท่านั้นเท่านี้ ทั้งๆที่ตัวพวกมึงเองอ่ะ ไม่ได้ใช้คุณวุฒิ ในการสมัครงานต่างจากคนไทยคนไทยเนี่ยเขายอมให้พวกมึงเข้ามาเพราะอะไรเขาสงสาร พอเกิดความสงสารแล้วมึงเห็นว่าคนไทยสงสารได้คืบจะเอาศอกเรียกร้องสิทธิ์นู่นนี่นั่นล่าสุด ชุมนุมทางการเมือง ก้าวก่ายการเมืองไทย มึงเถียงกูซิว่าไม่จริงอ่ะ ฮะ พูดถึงเรื่องรัฐบาลไทยไม่เกี่ยวอะไรกับมึง มาพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลไทย ต่อให้กูไม่ชอบรัฐบาลก็แล้วแต่ มึงไม่มีสิทธิ์ แต่มึงอยากชุมนุมกลับไปประเทศมึงนู่น ไปชุมนุมเลยเอาให้เต็มที่อย่าเสือก ชุมนุมในผืนแผ่นดินไทยมันคือกฎหมายระหว่างประเทศมึงน่ะต้องศึกษาข้อกฎหมายของไทยให้มากๆนะ อย่าปากแจ๋วอย่างเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนแชร์ไปให้ถึงมันนะครับผมรู้แล้วมันอยู่ช่องไหนผมจะ กดแท็กมันกลับมา
เป็นไงละมึง คราวนี้ถึงมือพี่เต้แล้ว อยู่ยากละ ขอให้อยู่อย่างมีความสุขนะ อย่าด่วนหนีกลับประเทศไปซะล่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็ได้เลื่อนไปเจอคลิปของกลุ่มคนไทยไม่ทนนะคะ ได้ออกมาพูดถึงเรื่องสาวพม่าปากดี ด่าคนไทยว่าชั้นต่ำ ตอนนี้เขากำลังตามล่าตัวแล้วล่ะค่ะ อยู่ยากแล้วสาวเอ้ย มีให้เห็นอยู่บ่อยๆ เรื่องออกมาปากดีปากแจ๋วแล้วก็ต้องกลับบ้าน คราวนี้ก็คงอยู่ยาก อยู่ยากแล้ว ถ้าลองพี่เต้ได้เข้ามาลงมือเองแบบนี้ ก็คงจะยากหน่อยนะ ทำใจไว้เลย อีกไม่นาน ถึงแม้จะออกมาขอโทษแล้วก็ตาม แต่ว่าความผิดมันสำเร็จแล้ว ดังนั้นก็รอรับผลกรรมที่เธอก่อ คำว่าคนไทยชั้นต่ำ ต่อให้เธอบอกว่าเธอไม่ได้ว่าคนไทยทุกคน คำว่าคนไทยนะ มันคือสายเลือด มันคือนิ้วทุกนิ้วของมนุษย์ที่อยู่ในประเทศไทยหรือสายเลือดของคนไทย ดังนั้นเลือดย่อมเข้มกว่าน้ำ เข้าใจตรงกันนะ ฝากเอาไว้ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ เป็นต่างด้าว อย่าออกมาปากดี ปากแจ๋ว มันจบไม่สวย ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกๆกำลังใจ สวัสดีค่ะ